ดีเว้ย
เนี่ยเต็มลูกเลยเนี่ยทั้งฟ้าเลยมอบไปหมดเลย
บ้านนี้ดีเว้ยนะ บ้านนี้ดี
โอ้สุดยอด
สวยเลย นี่ไอคอนสีทองทองใช่
ไม่ใช่ไอคอนอยู่ฝั่งนี้
อันนี้แม่น้ำมึง
แม่เขามีวิธีเนี่ยให้ช่างมาตอกตรงเนี้ยแล้วปีนบันไดขึ้นไปอ่ะปีหน้าแม่เห็นทั่วฟ้าเลย ไม่ติดหลังคาด้วยไม่ต้องทำหลังคาใช่ใช่ที่มาตรงเนี้ย
ตอนเลย ตอนเลยแค่นั้นเลย
ใช่ใช่ทำเลยเดี๋ยวให้ช่างมาทำเลย ว้าวเห็นทั่วฟ้าเลยแม่เห็นหมดเลยอ่ะ
อันนี้ตึกเนี่ยบางไป
เนี่ย เห็นตั้งแต่ตรงเนี้ยบังหมดเลยห
ตึกเนี่ยบางไป
ู โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วแม่
เนี่ยตึกนี้บาง
โอ้เห็นทั่วฟ้าเลยอ่ะเห็นทั่วฟ้าเลย
โอ้ยยอดเลยเนี่ย ไม่ต้องขายเลย ก็เก็บไว้ลงทุน เนี่ยไปอยู่ด้านนี้ด้านนี้ตึกอะไร ตึกนี้บางเลย
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วอยู่เนี่ยอันนี้เนี่ย
เหลือไอคอนว้าวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ โหสุดยอดแม่โห โอ้ยโอ้โหใกล้นะเนี่ยใกล้นะเนี่ยใกล้
เนี่ยตึกนี้บางไปมากเห็นชัดๆเลยอย่าไปพิงนี่สิ
โอ้ไม่ได้พิง
เนี่ยตึกนี่ไอคอนนี่สิ นี่ริเวอร์ไซด์มั้ง เนี่ย
โอ้ยจุดกันใหญ่เลยอ่ะจุดกันใหญ่เลยอ่ะ
หมด เนี่ยตึกนี้บางไป
โอ้ยไม่ต้องไปที่ไหนแล้วแม่แม่พิง โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว เขาด่าเอาโอ้เต็มฟ้าเลยเต็มฟ้าเลย แม่ทางนี้ทางนี้ ว้าว